สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 9 นะคะสำหรับแคมเปญ 21 วันผิวสวยกับเซรั่ม Aura Me นะคะ หลังจากที่แนนใช้เซรั่มนะคะมาทั้งหมด 8 วัน วันนี้จะเป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ ปัญหาผิวของแนนตอนนี้ไม่มีปัญหาผิวอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็ผิวดีขึ้นเรื่อยๆ ผิวกระชับแล้วก็หน้าค่อนข้างเนียนขึ้น สีผิวสม่ำเสมอนะคะ กระจ่างใสขึ้นค่ะ แล้วแนนจะแนะนำว่าเซรั่มตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยส่วนประกอบที่อยู่ในเซรั่มตัวนี้ก็คือมีวิตามินซีแล้วก็ สารสกัดจากต้นกระบองเพชรนะคะ จะช่วยเรื่อง สิว ลดรอยสิว แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรง ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ฉะนั้นใครที่เป็นสิวนะคะ แนะนำเลยค่ะ เซรั่ม Aura Me เลยจ้า จะทาเป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้จริงนะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จภารกิจ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ